ระวัง3คำพูดนี้คนจะใช้เพื่อให้คุณเสพติดเขา ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ1ใน 5 ของอเมริกาครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเขาจะใช้คำพูดแบบไหนที่ทำให้เราเสพติด เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่ทำให้เราเสพติดเขา การที่เราจะเสพติดใคร เราจะเสพติดได้จากการที่เขากระตุ้นให้เราหลั่งสารที่เรียกว่าโดปามีน สารโดปามีนนี้ จะถูกกระตุ้นจากในสมองที่เรียกว่าสมอง midbrain คือต่อมที่เรียกว่า ventral tegmental area เป็นตัวที่จะฉีดตัวที่จะสร้างสารโดปามีน สารโดปามีนเนี่ยจะเป็นสารแห่งความสุข ซึ่งเวลาคนที่เสพยาเสพติด หรือเล่นการพนัน หรือมีความรักสมองจะหลั่งสารตัวนี้เหมือนกันทั้งหมด มันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนอกหักก็สามารถที่กระโดดตึกได้ อาการเดียวกับเหมือนคนเสพยาจุดๆๆเสพติด เพราะสารเคมีในสมองเป็นหลั่งตัวเดียวกันครับ ดังนั้นวันนี้การที่เขาจะกระตุ้นให้คุณเสพติดคุณได้อะเขาจะต้องกระตุ้นสารเคมีในสมองทำให้ ต่อม ventral tegmental area เนี่ยฉีดสารโดปามีน เข้าไปที่ amygdala คือเป็นส่วนของสมองที่รับรู้เรื่องอารมณ์ แล้วคุณจะเสพติดเขาครับสำหรับคำพูดที่จะทำให้เขาพูดแล้วเสพติดคุณมีอะไรบ้างคำพูดแรก ฉันไม่เคยเจอใครที่พิเศษแบบคุณเลย หลาย ๆ คนพอเจอแบบนี้ ถ้าเกิดโดยเฉพาะถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เขามีคุณภาพ ที่คุณคิดว่าเขาดูดีหน่อย มีศักยภาพหน่อย ถ้าเขาพูดคำนี้กับคุณ คุณจะเคลิ้มเลยครับ คุณจะตัวลอย นั่นแหละครับเขากำลังหลอกให้คุณหลั่งสารโดปามีน ให้คุณเสพติดเขาคำพูดที่2เนี่ยฉันรู้สึกว่าเราเป็นเนื้อคู่กันนะ ชาติที่แล้วเราคงเป็นเนื้อคู่กันแน่นอน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คุณฟังคุณก็จะเคลิ้มตามเขาเลยนะครับแล้วคุณก็จะคิดจริงจังกับเขา คุณก็จะเสพติดเขา เพราะว่าเขาได้ขายฝันคุณ เขากระตุ้นต่อม ventral tegmental area ให้คุณหลั่งสารโดปามีนในสมอง แต่หลังจากที่เขาอะทิ้งคุณเขาจะบอกว่าไง เขาบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกชาติหน้าแน่นอน เพราะเราเป็นเนื้อคู่กันนะครับ ก็ยังขายฝันคุณอยู่ ทั้งที่เขาอะไปมีคนอื่นแล้วสามคำพูดนี้ให้ระวังนะครับ เพราะพวก narcissist หรือว่าคนที่มาหลอกคุณอะพวกมิจฉาชีพอะจะใช้อย่างบ่อยเลย เพื่อจะทำให้คุณอะเสพติดเขา และการที่สารโดปามีนหลั่งอะมันจะทำให้สมองส่วนหน้า prefrontal cortex จะทำให้ต่อมการวิเคราะห์แยกแยะของสมองส่วนหน้าเนี่ยมันไม่ทำงานด้วยนะครับ มันถึงเป็นพูดที่ว่าความรักทำให้คนตาบอดจริง ๆ มันเป็นเพราะสารโดปามีนนี่แหละทำให้สมองส่วนหน้าของเราที่วิเคราะห์แยกแยะ prefrontal cortex ไม่ทำงานครับ ถ้าคุณเจอ 3 คำนี้คุณระวังนะครับ ให้ใช้เวลาในการพิสูจน์ว่าเขาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม เป็นผีหรือเป็นคนกันแน่ ลองดูนะครับสำหรับใครนะครับ อยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันที ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมอง และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ